เฮ้ย ขับคล่องแล้วนะเนี่ย
แค่หน่อยไม่ทันแล้วพวก
ขับคล่องแล้วนะ
แน่นแน่นซีนดราม่าอีกแล้ว
อุ้ยดราม่าอีกแล้วเหรอ
เกือบเกือบ
ดราม่าอะไรอ่ะ
ซีนแบบเราจะลาจากกันแล้ว
มีพบก็ต้องมีจาก
จริง
ไหนเราจะลาไปไหนแล้ว
จะกลับแล้วทุกคน
จะกลับแล้วเหรอ
ไปเลยจะ
ติดแล้วจ้า
เศร้าเลย
จริงจะได้ลาชุดนี้สักที
ไปไม่บอกลากันเลยนะตอนนี้กลับคนเดียวเหรอ
เธอไปไม่ลา
ไม่ทันได้
เตรียมใจ ค่าบริการ
คุณใช้บริการครับ
ฉันจะกลับแล้ว
กระเป๋า
แต่ว่านี่จะทำได้หยิบไหมผมบอกว่าหยิบให้
หยิบเขาเขาไม่หยิบแล้วนะ
เออเขาไม่หยิบอยู่แล้ว
แก
คนอย่างเขาอ่ะ
บริการให้จบก่อน
ครับเดี๋ยวผมถือกระเป๋าไว้ให้
ซ้ำซ้ำเดี๋ยวพีท ไปเดี๋ยวถึงเส้นดำอย่าเลยเส้นดำ
เดินไวมาก
เออ ใช่
ช่วงเนี้ยถ้าถ้ามหาสมุทรกวนตีนต้องรักจะได้แบบนี้ได้หรือถ้ามหาสมุทรเล่นแบบนี้ต้องรักต้องลด เอ้ยมหาสมุทรตอนเนี้ยน้อย
น้อยไปอ่ะ
ไม่ใช่เพราะต้องรักเยอะตอนนี้ต้องรักเยอะต้องตอนนี้ต้องรักต้องรักบอกว่านายไม่ห่วงอะไรฉันห่วงตัวเองเถอะแต่มหาสมุทรบอกว่าอย่าเชื่อมากนะครับปวดคอผมเป็นห่วง นะถ้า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 เนี้ยมหาสมุทรจะเป็นเพิ่มกวนตีนเข้าไปให้ต้องรักเล่นเวนี้แต่ถ้ามหาสมุทรเล่นเวนี้ต้องรักต้องลดลด
เอาต้องละลงดีกว่าถ้างั้นเอาลงละลงดีกว่าเพราะว่าผมผมยังรู้สึกว่าจากรถมามันแบบ แอบดูพูดกันดูแบบไอ้นี่ไม่ไม่ได้ตึงเท่าเท่าเท่าซีนก่อนก่อนหน้า
อ๋อ
เออในความรู้สึกผมแต่ก็เข้าใจได้นะหลังจากประโยคหลังพอมาเริ่มกวนตีนก็เพิ่มได้
อืมอืมอืม
เออ
ได้ยินแล้ว
อันนี้ฟังอยู่ป่ะ
อ้าว
พี่ก็อยู่ในรถ
ว่าโหล
อ้าว
วันนี้หมดแน่พี่เมย์
เออวันนี้หมด
พี่เมย์ได้เห็นหมดหมดแน่
เห็นกับตาแน่
ไหวไหมพี่พี
จริงๆอากาศร้อนอ่ะทนได้แต่
แต่ตาสู้แสงด้วย
ตา
ใช่
สรุปเราอยากกลับหรือเราไม่อยากกลับเนี่ย
อยากกลับแล้วแหละตอนเนี้ย
เอาจริงอ่ะมันไม่ได้อยากกลับตั้งแต่แรกแล้วมันเพราะว่านี่มันก็พยายามหาที่วิถีทางที่แบบจะทำไงให้อยู่ต่อแต่สุดท้ายแล้วแบบพอไปเจอมุกว่าต้องกลับไปทำงานมันไม่ได้แล้วจริงๆก็เลยยอมตัดใจแต่มันเป็นการตัดใจที่แบบ ยอมอ่ะ
อ่า
ยอมกลับก็ได้วะ
ต่างคนต่างมีหน้าที่
ใช่คืออีเนี่ยพยายามหาวิธีวิถีทางที่แบบตั้งแต่นั่งรถมาจนถึงนี่จนจะกลับสุดท้ายก็คือแบบ ไม่ไหวแล้ว จะเอากลับให้ได้ถ้าเกิดกูอยู่ต่อไม่ได้ถ้าอย่างนั้นก็คือกูพากลับด้วยเลยใช้เงินเนี่ยแหละ ก็ซื้อก็ซื้อเขาเลยแต่ก็คือมันเป็นแบบเป็นการแบบถามเป็นการโยนหินถามไปก่อนว่าแบบไปไหม
แต่สรุปแล้วจริงๆแล้วอ่ะเขาเขาต้องยอมไปไงไม่งั้นเขามันไม่ใช่มันมันคือการเปิดทางตั้งแต่แรกแล้วถ้าไม่มีจังหวะว่าคุณต้องรักมหาสมุทรผมจะไม่ลืมเรื่องนี้เลย
ใช่
ต้องรักก็จะไม่พูดประโยคนี้เพราะมันมันเป็นการบ่งบอกว่าเขาเองก็อะไรอาวรเราเราเองก็อาวรเขามันคือจังหวะที่แบบ
เออมันมันทั้งคู่มันแสดงว่ามันมันยังอยากอยู่ด้วยกันทั้งคู่
เหมือนเป็นความทรงจำหนึ่งในชีวิตที่แบบแม่งมองย้อนกลับมาเราเสียดายโอกาสนั้น
ใช่
นี่ไงทำไมคนเราเจอกันห้าหกวันแล้วแต่งงานกันได้ก็นี่
มันอาจจะเป็นแบบ moment ที่แบบ
จังหวะนั้น
อยู่จังหวะนั้นณตอนนั้นวิเขาซื้อเราเหรอเมื่อกี้
เรากลับบ้าน ซื้อเรากลับประเทศ จริงๆมันก็เป็นสิ่งที่เราแอบหวังแต่คนเขา
แล้วเราไม่อะไรอาวรเขาเลยเหรอ
ก็อะไรอาวรแล้วไงก็อุตส่าห์ อุตส่าห์ปล่อยหมัดไปหนึ่งหมัดก็กะว่าปล่อยหมัดไปเขาต้องทุกอย่าง แล้ว เขาซื้อ
เขาก็อยากอยู่กับเรานั่นแหละ
พี่เมย์ก็มันเหมือนแบบบางคนเจอแล้วมันใช่มันก็ใช่เลยเวลาไม่สำคัญ แล้วแต่ว่าคนที่ไม่ใช่ ไม่ใช่
เข้าทางเลยดีเราอะไปกรุงเทพเขาเลย
เขาคือลูกไก่ในกำมือเราเราอยู่ในแผนมาแล้วมันไม่ไม่ใส่รองเท้าผ้าใบมาหรอกวันนี้
รู้เหมือนรู้
วางแผนมาแล้วบอกว่าปกติใส่รองเท้าแตะหรือใส่ผ้าใบระวัง
เหมือนรู้เหมือนรู้ว่าเราต้องไปกับเขาแน่ๆ
ต้องเราคิดมาแล้วว่าเราไปแน่ๆเจอนิวเทพทุกคนแต่ แต่จะโดดนิดนึงทุกคนจะขาวกว่า ก็อาจจะงงว่าเอ้ยทำไมที่ดำๆแต่ ขาวขึ้น หมดเข้าใจเราพยายามกันแล้วครับ ลองเทียบดูครับลองเอารูปเทียบกันดูประกบกันดูอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเห็นความแตกต่าง
ฉันถามเขาเท่าไหร่
รู้อยู่แล้วครับ
ไม่ใช่ ฉันถามว่าต้องจ่ายเท่าไหร่ ถ้าจะพาไปกลับกรุงเทพด้วยอ่ะ
เฮ้ยสุดท้ายแล้วก็พาเขากลับนี่
แต่จริงการว่าสิ่งที่มันว้าวของสิ่งนี้คือเราถ่ายจริงเดียวกันเกือบสามชั่วโมง
คืออากาศอากาศมันมันมันแรงมาก
ประมาณสามสิบสี่องศาบวก ยู วี สิบสอง
วันที่เราไม่ต้องการอะไรอย่างเงี้ยชอบมาให้ วันที่ เนาะ
ใช่ทุกคนความยากอ่ะมันพอเรื่องเป็นเรื่องอากาศแล้วแดดมันแรงมากๆอ่ะ มันแสบตา คืออากาศร้อนอะยังทนไหวนะแต่แสบตาเนี่ยมันทำให้การแสดงแบบมันมันหลุดหลุดง่าย
emotion มันหายไป
ลืมตาไม่ขึ้น
เดี๋ยวยิ่งเป็นซีนที่มันเศร้าอย่างเงี้ยมันยิ่ง
คนสองคนต้องจากกันแล้ว ไปซะ
ได้ฉันอยากไปมากตอนเนี้ย
นี่หน้าที่รับไข่ทำไข่เจียวเหรอ
แอบอยากกินจริงๆ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมีพริกกับกะเพรา
ไข่เจียวใส่พริกไงเคยกินไหม
เคยโอ้ยไฟดับ Happy birthday to you อันนี้อันนี้คือ Night for อะไรนะ
Day for Night
Day for Night นะเนี่ยนี่ผมผ้าดำนะ
ใช่
นักแสดงมันบอกกิ้งจ้ะลูก
งั้นลองซ้อมจังหวะมั่วๆหน่อยดิ
ได้ดิครับเต้นเพราะมันคนกำลังลองโอ้โหโอ้
นักแสดงกำลังตาใส
ครั้งหน้าเนี่ย เราเรามาใช้กันนะครับ
ไม่ได้นะ ห้ามทำแบบนั้นเด็ดขาดเลยนะ นี่แล้วใครใช้ให้คุณเอาเรื่องแบบนี้มาพูดเนี่ย พอเลยหยาบคายที่สุดเลย
ซีนนี้ผมยากมากเลยครับ ซ้อมมาหลายวัน
โอ้นึกว่ารักสามสิบบรรทัด
ไอ้ไม่รู้เนี่ย
คน แต่ว่า มันต้องมีการ action ที่แบบไม่มีคำพูดด้วยนะ
อ๋อ
ไม่เรียบร้อยไงเราแบบว่า happy ที่เห็นคนทะเลาะที่เห็นคุยกันเหมือนแบบเรามีครอบครัวเราใหญ่ขึ้น
คอยมองดูเนาะ
คอยมองดูผู้ใหญ่ที่คอยมองดู
จ้า
เด็กไปครับทุกคน
ไปไปไหนจ้า
โอเค
คนต้องเราทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
ยืนสังเกตการณ์
ยืนสังเกตใครยืนสังเกตใคร
เรายืนสังเกตคนทำกับข้าวกับคนเถียงกันอยู่สองคน ซึ่งผมเนี่ยเดินขึ้นเดินลงยืนไปเดินไปเดินมาเนี่ยก็ burn ไปประมาณสี่ร้อยแคลแล้วตอนนี้เออมันต้องสัมภาษณ์กันสักนิด
เออไข่มุกยังไง
สักนิด
วันนี้ไข่มุกเหรอ วันนี้ไข่มุกนะคะ ไม่เคยเจอไม่เคยเจอมาก่อนคำพูดแบบนี้จากคุณมหาสมุทร
ก็มีคนในนี่เนาะมีคนเข้าข้างเขาเนาะ
ใช่เข้าข้างแล้วเขาก็เห็นเห็นด้วยกัน
ที่เข้าข้างอะไรก็แค่เอออก็ตอบตามนั้นไป
เราเป็นใครไงเขาถึงไม่เข้าข้าง
อุ้ยอุ้ย ไม่เป็นไรค่ะมึงจะสู้มึงจะสู้เพื่อพี่ต้องรัก
มึงจะสู้ในแบบของมุก
มึงจะสู้ในแบบของ
มึงจะสู้ในแบบของมุก
สู้ได้หรือเปล่า ไม่รู้
ทำไม เป็นไงบ้างคิวแรกคิวแรกคิวแรก
อ๋อเขาคุยกันไปแล้วอะดิ
ตื่นเต้น
สามคนสามคน
หลังก็คุยไม่ชวนก็ไม่ต้องชวนแต่แรกได้
หมดเลยซีนนี้เรามารับบทเป็น ปารัก sugar daddy เพราะว่าซีนนี้หลายๆคนน่าจะหมั่นไส้อยู่
ทำไมอ่ะ
ผมพูดเองผมยังหมั่นไส้ตัวเองเลย
เขาก็บอกอย่างว่าฉันไม่ได้รวย
ก็เรารวย คุยเรื่องสัญญาครับเราก็ทีนี้ก็แบบเป็นห่วงจังเลยแบบ จะเอาไปจ่ายค่านู่นค่านี่ค่าตัวผมจะได้เงินเยอะจังเลยเนี่ยแค่เขียนนิยายก็บอกตรงๆเลยว่า จ่ายได้รวย
เนาะ เรามันในนี่อยู่แล้วพร้อมเปย์
พร้อมเปย์เราสายเปย์อยู่แล้ว แต่ทุกคนครับ ดูไปก่อน เพราะว่าที่เขารวยแล้วเขาทำแบบนี้เขามีเหตุผล
วันนี้เซ็นสัญญาค่ะ ได้มาเป็นแบบว่าอยู่ในครอบครัวเดียวกับเราอะไรแบบนี้
เอาเรานับเป็นครอบครัวแล้วเหรอ
อุ้ยยังไม่มีใครพูดเลยเมื่อกี้ใครพูดคะ
อ้าวอ๋อไม่มีเนาะไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินอะไรเลย ก็คือว่าวันนี้จะมาแบบทำให้เขาอะตกลงให้ได้ แต่ว่าซีนนี้ก็คือตื่นเต้นอยู่ค่ะถือว่าเพราะว่าบทยาว
เอ๊ะยังไง
ตื่นเต้นมากๆค่ะ ถึงถึงจะกี้จะมาแค่ประโยคเดียวแต่ใจเต้นตุบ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 
ก็ได้อยู่
เก่งจ้านะ
เกินจ้านะเกินจ้านะ
สู้ค่ะ เห็นน้องๆ สู้มาตั้งแต่เช้าแล้วเราก็ต้องไม่แผ่วไม่งั้นเดี๋ยวน้องๆจะแบบไอ้นี่กลับดึก
พี่รักบอกว่าถ้าคุณอยากเรียนพี่รักก็จะสนับสนุนเรียน ถ้าคุณอยากทำอะไรก็บอกได้เลยค่ะพี่รักจะสนับสนุนทุกอย่าง พี่รักไม่ได้เป็นแค่นักเขียนค่ะ แต่พี่รักมีรายรับจากทางอื่นค่ะ
ฉันแค่รวย
สัญญาเลยไง
สัญญาก็คือสัญญา ทีนี้โดนลุมอ่ะ
ฉันรวย ฉันรวย
เหมือนรับมาสัญญาแล้วก็มาลุมอ่ะนี่ก็ลุมอันนี้ก็ลุมเราเหมือนคนโดนลุมอยู่กลางพวกคนรวยเราไม่เข้าคือไม่เข้าใจอ่ะ เราโดนลุมอ่ะ เรามาอยู่บ้านเขายังโดนเขาเอาสัญญามากดขี่ข่มเหงเราโดนลุมโดนลุมโดนลุม
ไม่แล้วเรามาอยู่บ้านเขาทำไม
เขาซื้อเรามา
กลับไปละจะกลับ
เออกลับ
ก็เขาซื้อเรามาแล้วเห็นเงินมันหวาน
แล้วเราจะยอมไหมสัญญาเนี่ย
ก็ยอมไปก่อนเดี๋ยวค่อยฉีกเดี๋ยวค่อยดื้อเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงไอ้คนนี้มันก็ตกหลุมรักเรา
เออ
เอาเลยผมมั่นใจขนาดนั้น
คุณซื้อผมมานี่แปลว่าคุณรักผมแล้ว
ซื้อไม่ได้แปลว่ารักจ้ะซื้อเพราะมีเงิน
รอดูรอดูไอ้พวกปากดีอย่างเงี้ยรอดู
เนาะรอดูเนาะ
เจอเลย หวานเจี๊ยบ
เบบี้เบบี้ต้อนรับตัวหนึ่งกดดันสุด
เรามาทำอะไรที่บ้านของต้องรักเนี่ย
ๆเรามาเผือกค่ะ เรามาเผือกดูคู่ของของเพื่อน เพราะปกติเพื่อนจะไม่พาผู้ชายเข้าบ้านค่ะ
อ๋อเราต้องมาดูเองเหรอ
ที่นี่แบบพิเศษ รอบนี้พิเศษ
อ๋อ
เราเลยต้องมาดูสักหน่อย
บอกบอกด้วยบทพูด Sugar Daddy เหรอ
Sugar Sugar Daddy พูดไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยตื่นเต้น
อย่าออม
อย่าออม
บูทหน่อยบูทหน่อยบูทหน่อย
ฟังอัดเสียงนี้ไว้เลยเดี๋ยววันหลังช่วยเปิดเพลงตัวเองขับครับ
บูทหน่อยบูทหน่อยเร็ว
Energy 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 อย่าออมอย่าออมอย่าออมไม่มีท่าด้วย Energy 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 ท่าทำไม่เอา ท่าเมื่อกี้ Energy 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 ไม่ เสียงไม่ได้ถ้าเขาไม่มี Energy Energy ได้ไหม
Energy Energy Energy
เพราะอันนี้เป็นลูกเทนผมเองครับก็ภูมิใจนิดนึง
ไม่ได้คิดกับแบบนั้นสักหน่อย โอ๊ยนี่ คนสนุกมากนะคะเนี่ย แต่กูเป็นเหยื่ออารมณ์หมอ เนี่ย
การทำหน้าที่นี้เนี่ยคือต้องทำทุกอย่างแม้กระทั่งซื้อเสื้อผ้าผู้ชายของเจ้านายด้วย ไม่ใช่ ไม่ใช่
มุก
พรุ่งนี้ซื้อเสื้อผ้าให้มหาสมุทรด้วย อืม ก็ถ้าเกิดไม่ใช่มุกแล้วจะเป็นใครอ่ะ
สัญญาก็คือสัญญาสัญญาว่าเราจะรักกันตลอดไป
เลย
มันเป็นซีนเพิ่งมาแล้วก็ไข่มุกก็ร่างสัญญาของเรากับต้องรักไว้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ซึ่งจริงๆต้องรักอ่ะผมมองว่า ร่างเพื่อเป็นเกาะให้ตัวเอง ใช่ไหม
ก็ส่วนหนึ่งแต่ส่วนก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีสัญญาตัวเนี้ยไข่มุกเนี่ยก็จะไม่ยอมไม่ยอมให้มหาสมุทรเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้ให้ได้เพราะงั้นก็เลยทำขึ้นมาเพื่อความสบายใจ
อ่า
ใช่
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ดีเสมอใช่อันนี้ครั้งแรกของเรื่อง แล้วก็ครั้งแรกของเราทั้งสี่คนด้วยที่เข้าซีนด้วยกันจริงๆจัง
ใช่ แต่จริงๆอยากบอกว่าสนุกนะ
ใช่
ได้ได้ได้แสดงด้วยกันแล้วแบบถึงแม้ว่าอันนี้ครั้งแรกที่ได้เล่นกับเอย่าด้วยกับชัญญาด้วย
เหมือนกัน
อยากบอกทุกคนคือแสดงดีมาก
เหมือนเป็นซีนแรกที่ตัวละครครบด้วยของเรื่อง ก็รู้สึกว่าสนุกต้องถามหญิงสาวคนนี้ เป็นไงบ้างซีนแรก
เป็นยังไงบ้าง
กดดันพอสมควรนะคะแต่ก็อ่าก็ happy ก็สนุกดีอะค่ะ แล้วก็มีความโบ๊ะบะอะไรอย่างงี้
ใช่ของหนูก็เหมือนกัน ใช่ค่ะ ตื่นเต้นเหมือนกันเลย แล้วก็พอได้เจอกันได้เข้าบทกันก็รู้สึกว่าเออมันก็ดีขึ้นเลยค่ะใช่
มีเหยื่อสองคน
เหยื่ออารมณ์
ตรงกลางนี่แหละ
ตรงกลางนี่แหละ ตอนแรกก็มีเหยื่อหนึ่งคน
สักพัก
สักพักหนึ่ง
ตกเหยื่อได้เพิ่ม
ได้เป็นสองคน แต่ยังบอกว่าซีนนี้จริงแล้วมันสนุกเป็นซีนเฮฮาเหมือนแบบแก๊งเพื่อนอ่ะ
ใช่ ใช่น่ารักน่ารัก ซึ่งเห็นเห็นถึงความเข้าขาของคนความถูกโฉลกของคนระหว่าง หมุดกับพี่วิวี แบบเข้าขาคลิกคลักคลิกคลักแล้วได้เลยเลย
ใช่แล้วแล้วเนี่ยรู้สึกว่าในซีนเนี่ยจะได้เห็นเคมีบางอย่างของของตัววีวีแล้วก็ไข่มุกด้วย
อ่าใช่ค่ะ ก็ขอฝากซีรีส์เรื่องต้องรักมหาสมุทรด้วยค่ะ แล้วก็ซีนนี้แบบพวกเราก็ตั้งใจทำกันมากๆเลยค่ะ แล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้รับความสนุกสนานกันในซีนนี้เนาะ
ก็ฝากด้วยค่ะน้องๆทุกคนตั้งใจมากๆ ก็หวังว่าจะเป็นที่สนุกสนานให้กับทุกคน
พวกเราก็ขอ bye bye กันด้วยซีนนี้กันไปก่อนนะครับสำหรับว่าครั้งหน้าเนี่ยเราจะไปเจอกันซีนไหนก็รอติดตามครับทุกคนกับต้องรักมหาสมุทร Love Sea The Series ครับ
Behind the Sea
Behind the Sea
รู้หรือยังชื่อเรา
รู้ว่า Behind the Sea แต่ไม่รู้ภาษาไทย
ภาษาไทย
ยังไม่ได้
บ๊ายบายครับทุกคน
ไม่